นี่ครับ วันนี้นะครับ เสื้อมาอีกล็อตหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ปกติลูกค้าจะสั่งเป็นซองนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ เป็นกล่องซะส่วนใหญ่ครับ เพราะว่าเรามีโปรโมชั่นนะครับ แถมนะครับ เสื้อครับ เสื้อสวยด้วยครับ เป็นผ้าร่มนะครับ ระบายความร้อนได้ดีนะครับ เกษตรกร ซื้อไปแล้วนะครับ กล่องหนึ่งนะครับสั่งมายังต้องการเสื้ออีกนะครับ ก็กล่องหนึ่งนะครับ เสื้อครับหนึ่งตัวครับ วันนี้ก็เก้ากล่องครับ เตรียมไว้นะครับผม ครับ อันนี้ดูนะครับนี่ครับ สวยๆด้วยนะครับ ด้านหลังสกรีนนะครับ V-Planta แบบนี้เลยนะครับ หนึ่งกล่องนะครับหนึ่งกล่องเท่านั้นด้วยนะครับ เสื้อหนึ่งตัวนะครับสุดยอดครับ วันนี้9กล่องครับ วันนี้9กล่องนะครับ เตรียมไว้ให้น้องแพ็ค ส่ง นะครับ ปกติโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นนะครับ กล่องหนึ่งเนี่ยตรงนี้นะครับ 6,000นะครับ โปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นเราให้นะครับ ใครที่สั่งมานะครับ จาก 6,000 นะครับ มี special ลดอีก 30% นะครับ แล้วมีเสื้อให้อีกนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ เสื้อสวยด้วยนะครับมี9กล่องเตรียมรัวนะครับ